สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจแล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้พี่กัลมาไลฟ์แล้วค่ะ วันนี้เราจะไลฟ์เรื่องของ สิบเอ็ด คำถามยอดฮิตที่พี่กัลเจอบ่อยมากค่ะ เรื่องของการให้ลูกกินแบบ blw ค่ะ กินแบบนี้มีข้อสงสัยรวบรวมมาให้ สิบเอ็ด คำถาม พร้อมกับคำตอบนะคะ แล้วก็จะมีการทำอาหารเมนูสำหรับ blw ในเด็กอายุ หก เดือนขึ้นไปให้ดู แล้วก็มีการหั่นผักให้ดูว่าทำแบบไหนนะคะ ใครกำลังจะเริ่มอาหารตามวัยให้ลูก หรือว่าใครเริ่มไปแล้วจะเปลี่ยนมาเป็นสาย blw เพราะว่าลูกไม่ค่อยกินอะไรอย่างเงี้ยก็มาได้ หรือว่าใครจะเตรียมการไว้ก่อน ลูกยังไม่เริ่ม สามสี่ เดือนก็มาฟังพี่กัลค่ะ แล้วก็ค่อยคิดอีกทีว่าเราจะตัดสินใจให้ลูกกินแบบไหน ขอไลค์ขอหัวใจนะคะ ขอแชร์ให้กับพี่กัลนิดนึงนะคะ ข้อแรกนะคะ blw คืออะไร ถ้าตามตัวคือคำเต็มของมันคือ Baby Led Weaning นะคะคือการให้ลูกกินอาหารด้วยตัวเองค่ะ ควบคุมการกินเองค่ะ หยิบเข้าปากเองค่ะ จะหยิบช้อนเข้าปากก็ได้ จะหยิบใช้มือหยิบก็ได้นะคะ แต่เป็นการทำด้วยตัวเอง แล้วมันแตกต่างยังไงจาก finger food หลายท่านอาจจะเคยได้ยินว่าให้ลูกกินแบบ finger food ก็ได้นะ ช่วยเรื่องของลูกกินข้าวยากอะไรแบบนี้นะคะ finger food คืออะไร คือการทำอาหารให้เด็กที่สามารถใช้มือหยิบจับได้ด้วยตัวเองค่ะ ที่เด็กใช้นิ้วมือหยิบจับอาหารเข้าปากเองนะคะ คือปกติเนี่ยการกิน finger food เนี่ยก็อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งในมื้ออาหารไม่ได้ทั้งหมด โดยอาหารส่วนใหญ่ก็อาจจะยังเป็นอาหารที่เราป้อนบดปั่นอยู่นะคะ แต่มี finger food บางส่วนค่ะ จะบดจะสับก็ตามช่วงอายุเสริมไปได้นะคะ แต่ Baby Led Weaning หรือ blw เนี่ยคือเด็กต้องกินด้วยเองตัวเองล้วนๆ กินเท่าไหร่ก็เท่านั้นประมาณนั้นเลยนะคะ ซึ่ง Finger Food เนี่ยจริงๆแล้วก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ blw นั่นเองค่ะ คำถามที่สองนะคะ แล้วเราจะเริ่มให้ลูกกินอาหารแบบ blw ได้เมื่อไหร่ สำหรับ blw เนี่ยสามารถเริ่มได้ตั้งแต่ลูกอายุ หก เดือนค่ะ ก็คืออาหารมื้อแรกของลูกได้เลยนะ แต่ค่ะลูกของคุณแม่ต้องสามารถนั่งได้โดยไม่ต้องค้ำพยุงเพื่อป้องกันการสำลักนะคะ สังเกตความพร้อมในการรับประทานอาหาร ความพร้อมในการรับประทานอาหารสังเกตได้ไง ปฏิกิริยาที่ใช้ลิ้นดุนอาหารออก เวลาที่ลูกเราอะไรเข้าปาก และลูกดูดดูดบุดออกมาคายออกมาแบบนั้นนะคะแสดงว่าลูกยังไม่พร้อมกินอาหาร เราก็จะไม่ให้กินนะคะ ซึ่งปฏิกิริยาเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องหายไปตอนลูกอายุประมาณ สี่ถึงหก เดือน ก็คือวัยที่เราเริ่มอาหารตามวัยให้กับลูกนั่นเองค่ะ คำถามที่สามค่ะแล้วฟันไม่ขึ้นจะกิน บี แอล ได้ไหม blw ได้ไหม ฟันไม่ขึ้นไม่ใช่ปัญหาค่ะ blw คือการกินแบบธรรมชาติของมนุษย์ คือลูกจะต้องรู้จักการเคี้ยว เคี้ยวเสร็จก็กลืนนะคะ ถ้าไม่เคี้ยวก็จะกลืนไม่ได้นะคะ ซึ่งการเคี้ยวเนี่ยใช้เป็นการใช้ขากรรไกรบดเคี้ยว ใช้เหงือกใช้ขากรรไกรบดเคี้ยวอาหารนะคะ โดยมีลิ้นและน้ำลายเป็นตัวช่วยในการบดเคี้ยวอาหาร อย่าลืมนะว่าอวัยวะในช่องปากไม่ได้มีฟันอย่างเดียว เรายังมีลิ้นแล้วก็มีน้ำลาย มีเหงือกด้วยนะคะ ในการช่วยบดเคี้ยวอาหารค่ะคำถามที่สี่ค่ะ เราจะเริ่มอาหารอะไรก่อนดีคะพี่กัลต้องเริ่มอาหารห้าหมู่ได้เลยค่ะ ต้องให้ลูกกินอาหารห้าหมู่เลย ถึงแม้จะ blw มาจะไม่เริ่มด้วยผักอย่างเดียวก่อนอะไรแบบนี้ จัดเต็มค่ะ ครบห้าหมู่แบบนี้ทุกมื้อ เพราะในเด็กที่เราเริ่มอาหารตามวัยหรือหกเดือนขึ้นไปเนี่ยลูกต้องการอาหารต้องการธาตุเหล็กต้องการโปรตีนให้ครบเพื่อเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของร่างกายค่ะคำถามข้อที่ห้าค่ะแล้วเราจะเตรียมอาหารยังไงให้กับลูกเราก็รู้แต่การบดการขูดการปั่นใช่ไหมคะ blw ต้องเตรียมอาหารยังไงให้กับลูกหลักใหญ่ๆเลยนะคะหลักใหญ่ๆคือต้องอาหารเป็นชิ้นยาวๆเพื่อให้เด็กจับได้เมื่อเราเริ่มต้นก็คืออายุหกเดือนนะคะและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือต้องนิ่มถ้าเป็นเด็กเก้าเดือนให้ทำชิ้นเล็กลงมานิดหนึ่งแต่ยังเป็นชิ้นที่ยังจับอยู่นะคะฝึกจับด้วยนิ้วแต่ถ้าเป็นเด็กหกเดือนนะคือจับด้วยมือเด็กเก้าเดือนเราจับด้วยนิ้วนะคะควบคุมหัวแม่โป้งถ้าอายุสิบสองเดือนขึ้นไปให้หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าได้พอน้องเริ่มมีความชำนาญนะคะให้หั่นแบบชิ้นลูกเต๋าได้มีให้ดูค่ะอันนี้นะคะพี่กันหั่นมาแครอทอย่างเดียวนะคะอันนี้สำหรับเด็กหกเดือนหรือเด็กที่เพิ่งเริ่ม blw นะคะหั่นเป็นชิ้นยาวๆให้ลูกหยิบจับส่วนอันนี้ที่เป็นท่อนสั้นๆนะคะสำหรับเด็กเก้าเดือนและก็หั่นลูกเต๋าสำหรับเด็กที่มีความชำนาญแล้วหรือสิบสองเดือนขึ้นไปอันนี้คือเป็นแครอทต้มจนนิ่มแล้วนะคะลูกจับแล้วหยิบกินเข้าปากสังเกตว่าพี่กันจะหั่นเป็นชิ้นเหลี่ยมๆนะคะไม่ทำเป็นกลมๆมันจะติดคอได้นะคะทุกอย่างต้องหั่นแบบให้เป็นชิ้นเหลี่ยมๆโอเคอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราเตรียมมาที่จะทำเมนูวันนี้คือ มะเขือเทศเดี๋ยวพี่กันจะทำไข่ผัดมะเขือเทศนะคะอันนี้เราเตรียมมาอันนี้ยังไม่ได้อันนี้คือของสดนะคะยังไม่ได้ทำ นะคะเตรียมแบบนี้นะคะแล้วก็เนื้อไก่ฉีกนะคะก็จะเป็นแบบนี้นี่ค่ะเป็นชิ้นฉีกๆอย่างนี้จริงๆแล้วก็คือทำอาหารเหมือนเรากินอ่ะเหมือนผู้ใหญ่กินอ่ะประมาณนั้นนะคะแต่เน้นให้หั่นเป็นชิ้นยาวๆเด็กจับได้นั่นเองเนาะสำหรับเมนู blw วันนี้เด็กหกเดือนขึ้นไปที่พี่กันเตรียมมาให้นะคะเป็นเมนูไข่ผัดมะเขือเทศนะคะให้กับลูกน้อยเราเริ่มจากการตั้งกระทะให้ร้อนนะคะแล้วเดี๋ยวใส่น้ำมันแล้วเอามะเขือเทศเนี่ยลงไปผัดก่อนนะคะแล้วเราถึงจะใส่ไข่ลงไปนะคะพี่กันใช้เป็นไข่ไก่สองฟองนะคะแล้วก็มะเขือเทศนะคะมะเขือเทศแค่ลูกเดียวนะคะเพราะว่าทำกินแค่หนึ่งมื้อคือด้วยความที่เด็กสาย blw เนี่ยเขาจะกินตามใจใช่ไหมคะกินตามใจเนี่ยดังนั้นเวลาที่เตรียมเนี่ยค่อนข้างจะต้องเตรียมอาหารที่มันหลากหลายให้เขาเลือกกินให้เขาได้หยิบได้จับอะไรเองวันนี้พี่กันก็เลยอย่างที่เห็นเมื่อกี้พี่กันก็คือมีเนื้อไก่ฉีกให้ลูกด้วยมีแครอทอาจจะมีผลไม้นะหลังทานอาหารเสร็จก็เตรียมผลไม้ได้ให้กับลูกน้อยนะคะเดี๋ยวกระทะร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะเอาไว้ทำสำหรับพรุ่งนี้เช้าก็ได้นะคุณแม่ง่ายๆนะคะ เมนูนี้นะคะมาผัดกันก่อนค่ะเดือดแล้วค่ะผัดมะเขือเทศก่อนนะคะ ส่วนประกอบสำคัญอีกหนึ่งอย่างค่ะตัวนี้นะคะผงตับนะคะจากมัมมัมไทยแลนด์นะคะ อ่าผงตับบดผสมผักรวมนะคะ เพิ่มธาตุเหล็กให้กับลูกน้อยค่ะ สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจหม่ำๆเครื่องปรุงรสสำหรับเด็กนะคะ อันนี้เขาใช้คำว่าผงปรุงรสใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ เป็นผงปรุงรสจากธรรมชาติล้วนๆนะคะ ส่วนประกอบคือตับไก่บด แครอทบรอกโคลีคะน้ารากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ เพราะจะเห็นว่าพี่กันผัดโดยไม่ใส่กระเทียมนะคะ เราจะใช้ผงตับตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ พอมะเขือเทศเราเริ่มนุ่ม เราต้องเน้นว่าหั่นยาวแล้วก็นุ่มนะคะสำหรับ blw นะคะ เสร็จแล้วเราใส่ไข่ที่เราตีลงไปค่ะ มะเขือเทศนี่คือเอาเม็ดออกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพี่กันจะโชว์โชว์ตอนเสร็จนะคะ ทีนี้ค่ะเราก็ใส่ผงตับค่ะ ผงตับจากหม่ำๆนะคะ ไม่มีผงชูรสนะคะ ไม่ใส่เกลือไม่ใส่น้ำตาลค่ะ เด็กสำหรับเด็กแพ้อาหารกินได้ค่ะ Top Egg Free นะคะ เวลาใส่ใส่ไม่ต้องเยอะประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ซองหนึ่งก็ใช้ใช้หลายหนเลยนะคะ คุณแม่นะคะ ผงตับเนี่ยแนะนำเลยนะคะ ช่วยเพิ่มธาตุเหล็กด้วย เสร็จแล้วค่ะก็ตักเสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยธรรมดาเลยนะคะ ก็คือไม่ต้องบดต้องสับอะไรเลยนะคะสำหรับข้าวสวยนี้นะคะ เสร็จแล้วไม่ยากเลยแล้วก็เร็วมากนะคะ ต่อค่ะคำถามข้อที่หกคำถามว่ากินชิ้นใหญ่จะติดคอไหม การป้อนแบบชิ้นแบบ blw เนี่ยลูกตั้งใจจะเอาอาหารเข้าปากเอง เขาก็เลยรู้จักที่จะควบคุมลิ้น การเคี้ยวการกลืนนะคะ แสดงว่าเขาพร้อมที่จะกลืนนะคะ ก็คือเขาจะกัดจะดึงอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ติดคอ ดังนั้นไม่ต้องกังวลเพราะเขาเป็นผู้กำหนดเองนะคะ ต่างกับเวลาที่เราป้อนที่แบบป้อนเข้าไป ถ้าเขาไม่พร้อมเขาไม่กลืนเขาก็อาจจะไม่กลืนอาจจะมีติดคออาจจะคายออกมานะคะ ในเด็กเนี่ยจะไม่มีถ้ากิน blw เมื่อลูกพร้อมนะคะคำถามข้อที่เจ็ดใช้เวลาในการกินเท่าไหร่ดีพี่กัน คือธรรมดาถ้าเป็นแบบสายป้อนเราจะแนะนำว่าสามสิบนาที ถ้าสาย blw เนี่ยพี่กันให้ถึงหกสิบนาทีนะคะ ให้ถึงหกสิบนาที เพราะว่ากินมั่งเล่นมั่งโยนมั่งนะคะ ก็คือถ้ากินสามสิบนาทีเนี่ยมันจะไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ เพราะเขาจะต้องค่อยๆเรียนรู้ texture สีกลิ่นนะคะ สิ่งที่เขาจับกินเข้าปากนะคะ แต่ถ้าเกิดเริ่มโตมาหน่อยหนึ่งปีครึ่ง หกเดือนถึงหนึ่งปีครึ่งให้กินหกสิบนาทีได้ แต่ถ้าเกิดปีครึ่งไปแล้วเราจำกัดเวลาที่สามสิบนาทีคำถามข้อที่แปดค่ะ จะป้องกันลูกสำลักยังไงดี เพราะว่าหลักสำคัญของการกิน blw เนี่ยพ่อแม่จะต้องกลัวการสำลักเนาะ แน่นอนค่ะ ต้องนั่งกินเท่านั้นไม่เดินกิน ไม่ทานในรถยนต์รถเข็นหรือคาร์ซีทนะคะ และที่สำคัญมากๆ เราต้องนั่งเฝ้าลูกค่ะ ต้องอยู่กับลูกและห้ามก้มหน้าเล่นโทรศัพท์ด้วยค่ะ คำถามข้อที่เก้า แล้วลูกทำท่าเหมือนอาหารติดคอจะอ้วกแบบนี้ต้องทำยังไง ก่อนอื่นจะต้องเข้าใจลักษณะสองแบบค่ะ choking กับ gagging ก่อนนะคะ choking คืออาการที่เราควรจะกลัวคืออาหารติดคอ จะมีอาการยังไง ลูกจะหายใจไม่ออก เป็นอาการแบบอาหารติดคอแบบสำลักนะคะ หายใจไม่ออกถึงแก่ชีวิตได้ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องกลัวนะคะ ต่อไปคืออาการ gagging เนี่ยคืออาการขย้อน ขย้อนคือปฏิกิริยาของร่างกายที่ดันเอาอาหารออกจากคอที่กลืนไม่ได้ที่ชิ้นใหญ่เกินไปเนี่ยออกมาที่เด็กจะทำแบบ <coughs> อย่างเงี้ยค่ะข้อแตกต่างของสองอาการเนี้ยถ้าเป็นการขย้อนเนี่ยที่แบบว่าไม่อันตรายเนี่ยจะได้ยินเสียงจะร้องจะไอจะแหวะ <coughs> อย่างเงี้ยที่เหมือนจะอ้วกแอะอย่างเงี้ยก็คือปกตินะคะแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่แบบเออแล้วค้างแล้วนิ่งแล้วแบบไม่มีเสียงเสียงไม่ออกอันนั้นคือไม่ได้แล้วสำลักเข้าไปแล้วนะคะอันตรายแล้วกรณีลูกขย้อนแบบมีเสียงพ่อแม่อย่าเพิ่งทำอะไรไม่ควรทำอะไรนะคะให้ลูกจัดการด้วยตัวเองก่อนแต่กรณีลูกไม่ส่งเสียงหน้าซีดเซียวนั่นคืออาหารติดคอลูกหายใจไม่ออกสำลักอาหารแล้วนะคะต้องทำการช่วยเหลือยังไงวันนี้มีบอกด้วยวิธีการช่วยเหลือกรณีลูกแบบสำลักอาหารอาหารติดคอกรณีที่ไม่มีเสียงนะคะจำไว้นะคะกรณีเด็กเล็กอายุน้อยกว่าหนึ่งปีนะคะลูกไม่หมดสติมีอาการร้องไม่มีเสียงไอหรือว่าขย้อนอาหารออกมาไม่ได้นะคะท่าแรกนะคะให้คุณแม่นะคะใช้มือประคองไปที่ศีรษะลูกแบบนี้นะคะคว่ำหน้าลูกบนท่อนแขนแบบนี้นะคะท่อนแขนเรานะคะใช้สันมือสันมือคือตรงนี้นะคะทุบบริเวณกึ่งกลางหลังนะคะระดับแนวสะบักติดกันห้าครั้งแรงและเร็วพอสมควรนะคะลูกจะต้องหัวต่ำเล็กน้อยนะคะประมาณหกสิบองศาแบบนี้ค่ะเอียงตัวลูกค่ะถ้าเราอยู่ในท่านั่งเอาลูกพาดไว้กับขาเราก็ได้นะคะจะได้ไม่หนักอยู่ในท่านั่งอันนี้พี่กันยกขึ้นมาให้เห็นนะเอาลูกพาดไว้กับขาก็ได้แขนหรือขาก็ได้นะคะแล้วก็ตบ หัวต่ำหกสิบองศานะคะอย่าลืมนะคะแล้วก็ตรวจดูว่ามีสิ่งแปลกปลอมในปากไหมแต่ห้ามใช้มือล้วงเพราะมันจะดันอาหารเข้าไปนะคะข้อที่สองนะคะกรณีที่ยังไม่หลุดก็ต้องทำในท่านอนหงายค่ะท่านอนหงายศีรษะต่ำกว่าลำตัวใช้นิ้วชี้นิ้วกลางนะคะหรือมือข้างที่ถนัดนะคะกดที่กระดูกกลางหน้าอกต่ำลงมาหนึ่งเซนติเมตรจากราวนมก็คือระหว่างหัวนมทั้งสองข้างเนี่ยค่ะต่ำลงมาสักหนึ่งเซนนะคะใช้นิ้วของเรานะคะกดแล้วก็ดันขึ้นเล็กน้อยนะคะหัวต่ำนะคะทำไปห้าครั้งนี่กรณีเด็กเล็กนะคะเราจะทำได้นะคะทำสลับไปท่าที่หนึ่งท่าที่สองท่าที่หนึ่งท่าที่สองท่ากรณีลูกหมดสติอันนี้ต้อง ซี พี อาร์ แล้วนะคะทำจนฝ่าจะสิ่งแปลกปลอมหลุดกรณีเด็กโตค่ะคือไม่มีเสียงออกทำยังไงนะคะให้เรานะคะโอบตัวด้านหลังน้องก็ขึ้นอยู่กับน้องว่าตัวใหญ่ขนาดไหนนะถ้าน้องตัวสูงก็โอบได้เลยยืนยืนโอบแต่ถ้าน้องตัวเตี้ยก็คุกเข่านะคะอยู่ด้านหลังลูกแบบนี้นะคะใช้แขนสองมือโอบรอบเอวลูกมือข้างหนึ่งกำปั้นมือข้างหนึ่งกำปั้นให้หัวนิ้วโป้งวางอยู่ตรงบริเวณตรงท้องเหนือสะดือนะคะใต้ลิ้นปี่แล้ววางอีกมือหนึ่งทับแบบนี้นะคะดันเข้าหาตัวเรานะคะให้ลักษณะเป็นทิศทางขึ้นนะคะเพื่อกระแทกให้สิ่งแปลกปลอมหลุดอย่างนี้ห้าครั้งทำซ้ำๆจนฝาจะหลุดออกมาหรือไอได้เองค่ะถ้าหมดสติให้ทำการ ซี พี อาร์ เหมือนเดิมนะคะทีนี้ก่อนที่คุณพ่อคุณแม่จะให้ blw นะต้องรู้วิธีการช่วยเหลือต้องรู้ว่าอาการแบบไหนคือการที่ลูกสำลักอาหารติดคออาการแบบไหนเป็นอาการขย้อนที่ปกติต้องรู้ว่าต้องเริ่มให้อาหารห้าหมู่หั่นยังไงต้องรู้ต้องศึกษานะคะคำถามข้อสุดท้ายที่พี่กันคิดว่าคุณแม่อยากรู้ค่ะจะให้ลูกกิน blw ดีไหม อันนี้ตอบในฐานะที่เป็นพี่กัลตัวพี่กัลเองนะคะ คุณแม่คุณพ่อไปตัดสินใจกันเองนะคะ เอาที่เราสะดวก เอาที่คุณพ่อคุณแม่สะดวกค่ะ ลูกมีความสุข พ่อแม่มีความสุข จะกินสลับมื้อได้ก็ไม่ผิด ไม่มีใครบอกว่า U B L W แล้วดูต้องตลอดเวลาต้องทุกมื้อ วันนี้เราขยันเราอยากทำอาหารหลากหลายให้ลูก เราก็เป็น blw วันนี้คุณยายอยู่ก็ทำแบบป้อนให้คุณยายทำป้อน อย่างนี้ได้ไม่มีผิดนะคะ บางคนก็จะเรียกว่าสาย combo ก็คือสลับก็ได้นะคะเลี้ยงตามธรรมชาติค่ะ จะกินแบบไหนก็ได้ แต่ก็มีแบบหยิบกินบ้างเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อนิ้วมือ บางคนจะเป็นแบบ finger food ก็ได้ ก็คือมีทั้งป้อน มีทั้งหยิบกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ใช้หลักการหั่นอาหารเนี่ยเหมือนของ blw นะคะ ตามที่พี่กัลหั่นมาให้ดูนะ โอเคนะคะ วันนี้พี่กัลต้องขอตัวไปก่อนค่ะ อย่าลืมเมนูที่พี่กัลแนะนำวันนี้นะคะ เอาไปทำกันได้ค่ะ แล้วก็ฝากมัมมังเครื่องปรุงรสสำหรับเด็กด้วยนะคะ ปลอดภัยสำหรับลูกน้อยนะคะ ผงปรุงรสสำหรับเด็กหกเดือนขึ้นไป แล้วก็เด็กแพ้อาหารก็ใช้ได้ค่ะ วันนี้พี่กัลกับทีมงานไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ